สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น ซี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Bit extraction นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสาม เลยนะครับ ก็แค่จากภาพ แปด บิตนะครับ เราจะแยกด้วยภาพ สิบหก บิตเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลรันของตัว เจ็ดจุดสาม ก่อนเนาะ ที่เป็นตัวอย่าง เราทดสอบรันดู เราเอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมโชว์เป็น figure สามไว้นะครับ เพราะว่าผมจะรันเปรียบเทียบกับตัวใหม่ดู ก็โค้ดก็คล้ายกันเลยนะครับ ในตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสาม ผมก็จะ Ctrl A แล้วก็คลิกขวา Copy มาเลยนะครับ แล้วก็ New Script ขึ้นมานะครับ แล้วก็วาง แต่ว่าผมจะไม่ใช่ไม่ใช้เป็นภาพระดับเทานะครับ ผมจะใช้อ่าเดี๋ยวนะ ผมเขียน Python มานะก็เดี๋ยว คอมเมนต์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับใน MATLAB นะ ไม่ใช่ตัว sharp นะครับ อันนี้เดี๋ยวเซฟเป็น พี อาร์ เจ็ดสี่ ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเป็นฝึกหัดที่ที่สี่เนาะข้อสี่ของบทที่เจ็ดโอเค เซฟไป ก็เป็น f เท่ากับอ่าเราจะแปลงเป็นอ่า uint สิบหก นะครับ โดยใส่ภาพเข้าไปอ่าแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะฮะก็รันดูอ่าเดี๋ยวนะ figure อ่า figure สาม อันนี้เป็นผลรันใหม่นะครับ figure สาม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ใหม่ก่อนอ่าขอตั้งตัว figure ตัวนี้เป็น figure หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้เป็น figure สองอ่ะทดสอบรันดู ก็ figure สองได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ figure หนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราเปลี่ยนจากภาพระดับเทานะครับ เป็นภาพสีธรรมดาเนาะแล้วก็ตัวตัวอย่างนะครับ เจ็ดจุดสาม เดี๋ยวลองโชว์ขึ้นมานะครับ เจ็ดจุดสาม ก็ภาพเดียวกัน อันนี้คือจากภาพระดับเทานะครับ เราแยกระดับแยกบิตออกมา ผมลองทำดูแล้วนะครับ จากแยก สิบหก ตัวผลลัพธ์มันเหมือนกันเลยนะครับ สองตัวแรก ก็เลยเปลี่ยนแค่ตรงภาพนะครับที่ทำการนำนำมาแยกบิต ก็ตัว figure หนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นตัวแบบจากภาพ แปด บิตนะครับ แล้วก็ตัว figure สาม ตรงนี้เป็นจากภาพอ่าภาพอ่าตัว figure หนึ่งนะครับ เป็นภาพ สิบหก บิตเนาะ ส่วนตัว figure สามเป็นจากอ่าจากภาพ แปด บิตนั่นเองนะครับ ภาพระดับเทาเนาะ อันนี้คือผลรันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ็ดจุดสี่ เนาะ จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นไอเดียของผมนะครับ ก็ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นจากภาพขาวเป็นภาพดำหรือเปล่าสลับภาพขาวเป็นภาพดำนะครับ จากภาพดำเป็นภาพขาว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม อ่าก็จากโค้ดเดิมเนาะตัวอย่างที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ ผมก็มาเปลี่ยนแค่จากภาพ แปด บิตนะครับ เป็นภาพ สิบหก บิตเนาะ ตามนี้เลย โอเค